อีกสามสิบเมตรกิโลพ่น้อราะท่านบกปล่าวะมีทางเดียวอีหาซื้อเข้าซื้อน้ำเติมน้ำกันใสเสลึงเลอะเลอะตรงแนวเลยพี่น้องเองโอ้มาเเไม่ธรรมดาแลโอกีนะครับถนนมัน

นี่แหละดับนึกนะครับอันนี้ก็เลวเวลนก้อเ <c oughs> นีน่ยเห็นจะเสือเมฆที่ยเซอร์เลวเวล,ลเกินเลเวลอันนี้ผกเกินนะวันนี้กันเลวเวล,ลเหลือบ้านนาโ,น,โน,นนะครับเสือเมฆต้องเขยต้องเขยนะครับมีอีกช่วงเล่นะครับ ใจมากมันนี่แหละู่อู้งหน้านี่ครับที่ลบว่าลงไปลูกงานของเขายี่พี่น้องเลยแต่ยันรับไหมน,น,นะเจอร้านอาหารป้าขลุกลยลก็ Ya, Yeah, beliau yang to get behind เดี๋ยวกลับบ้านไปขวดสิพลาแม่บ้านมาเล็กทำนี่แหละครับไปสัง่งในเมืองพารดละหุย กับบุกไปได้ลุกของกระไรยอดนีนะครับเสียบมาจะมีประกาศเดินทางมาให้ FC บึงละไรยับเบื้อนะครับจับเทละไกระเบื้อได้นอ,นอบไปรอบรอบนะจัมเมอหนึ่งกยี่สิบห้าไปกินนะครับ <laughs> ผมว่าที่ฝั่งไายนะครับทางตรงนิ่งๆเ,เลยพี่น้องเลยขดะลดพเมน้ำยาเชฟพลอดหรือว่าน้ำยาสาบแดดนะครับพบถังพันสองร้ยเนรียญขึ้นยา่าห่าฟังเสียงเอาพน่นเลยทอมอดพุพกงกระชูเลยแลลวขณะอาบเสร็นนะครับหาเกียซีนะเพื่อนนะครับ ชือบ้านคนับหน้าง,งามที่เราเนอบเนองเาสยงหลงหนเเห็นแนวหัแม่นแล้วไฟยามยข้างหน้านะ่แซงแน่บนองสี่ชินารายยี่ไฟยาบยัข้างหน้านะว่าแซงว่าขานะี่เราไว่ามีจะลดห้อยเนาะ แจงเหรเห็น,นจากไหนแล้วมานายสูงยังหันละเอาข้าวอ้าวมอเตอร์ไซค์ห้อยเอาเห็เนจังสันนั่นแหละเอาบ้านลาดตำเนินขับลงค่อยมากีรนตามหลังมาผม,มก็เลยผมกล้าออกไปครับรถน้อยเคนแรกมาแห้งนะครับลงทีเพิ่นก่อน ครับซื้อออกไปก็ได้อีูหรอกครับแต่ว่าเข้ากับนีมาระยะน้องเพราะว่าเขาคนใหญ่เออดักน้อยน้องพี่น้องเนาะยังมีหลายเนินอยู่ได้พี่น้องเขาชี้ว่าเป็นตระมึกตระมึกน้องพี่น้องครับอันนี้ผมเอาบรรยากาศมาฝากเด้อพี่น้องเด้อป่ายางกระพัวพัดใบใหม่เนาะหญ้าข้างทๆเลยเพนาะเข้าปัดกัดดีเนาะพี่น้องเนาะ หญ้ากบแห้งป่ายางกับใบเขียวชวมนะครับำนาดีบ้านฝากชออ่องหูนะนาดีซื้อบ้านหัวป่า,า,ปายางเหัวหลนะครับเพื่อเศรษฐกิจทางเหนภาคอีสานอนะครับพื่นป่ายาง จังหวัดกาละสินเป็นจัหวัดคัชีวีก็ม้วนพ้่นรอบครอบพอได้เอราคาบุดอาหารเดียวว่าสิบสองสิบสามบาทแนย่ยอรกของปากครับไฟไ,ฟไฟ่เดียวกับฟอยแยกรอบไหมจักรสมันจงกร และพี่น้องมาหากินเขากินน้าแต่กลางคืนเปียกหรีนะครับถนนเส้นนี้ว่ารถมันมามีตะคันที่ให้งฟุ้งหายฟุ้งหายข้าระเพียรเพียอยู่เดียวพี่น้องเองแต่ก้อนแรไในถ้าถนนเส้นนี้มันทำได้แล้วแ้วเส้นใหม่เขาในหมู่บ้านนะครับ